Hey yo bro, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
สวัสดีครับ ผมนายวาอินอารอมะครับ เลขที่ สี่สิบแปด ครับ ชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบห้า ครับขอบคุณครับ
สวัสดีครับ บุญชื่อ มามาฮามิดิงสาและชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับสิบห้าเลขที่ ยี่สิบสี่
ผมนายไฟรุสบองแงะเลขที่สองมห้าทับสิบห้า
สวัสดีครับ ผมนายฟรุกอยาโกะเลขที่เจ็ดมห้าทับสิบห้าครับ
สวัสดีครับ ผมชื่อนายอิด Ris ไฮยาการิยา เลขที่ หก ชั้นมห้าทับสิบห้า ครับ
สวัสดีครับ ผมนายไอดฮามะเยงครับ เลขที่ สี่สิบเอ็ด ครับ ชั้นมห้าทับสิบห้า ครับ ขอบคุณครับ
โรงงานนี้มีชื่อมีชื่อว่าเครื่องสับกึ่งอัตโนมัติครับ
จากปัจจุบันร้านอาหารตามสั่งเป็นที่นิยมของคนส่วนมาก ซึ่งพ่อครัวและแม่ครัวที่ไม่ได้มีลูกจ้าง พวกเขาพบเจอปัญหาคือการทำอาหารไม่ทันตามออเดอร์ที่สั่ง และทำให้ส่งช้าในการเสิร์ฟ
เพื่อให้ทันต่อเวลาและความสะดวกสบายในการทำอาหาร ผู้จัดทำจึงคิดค้นสิ่งประดิษฐ์นี้ขึ้นมา นั่นก็คือ เครื่องสับกึ่งอัตโนมัติ เพื่อความสะดวกสบายและประหยัดเวลาในการทำอาหาร และความรวดเร็วในการเสิร์ฟ
ประสงค์นะครับ วัตถุ วัตถุประสงค์นะครับ หนึ่ง เพื่อประหยัดเวลาในการทำอาหาร สอง เพื่อลดแรงงานคน สาม เพื่อความสะดวกสบายในการทำอาหารนะครับ
สวัสดีครับ
ครับ
สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสาธิตการทำงานของเครื่องเออสับกึ่งอัตโนมัตินะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราจะมาเปิดสวิตช์ตัวนี้นะครับ สวิตช์ตัวนี้คือทำให้มีดสับขึ้นลงนะครับ และอีกตัวคือทำให้เขียงเลื่อนไปมานะครับ และเรามาทดสอบกันเลยครับ สาม สอง หนึ่ง เปิดมีดสับก่อนนะครับ แต่ว่าอันนี้มันแบบว่ามันไม่ค่อยมีน้ำหนักนะครับ ถ้าเป็นเนื้อสัตว์ของสดเนื้อสัตว์จริงๆนะครับ มันแบบว่าจะมีน้ำหนักมากกว่านี้ มันแบบว่าจะไม่ขยับไปมานะครับ
ประโยชน์มีสามข้อคือ หนึ่ง ลดแรงงานคน สอง สร้างความสะดวกสบายและสามารถไปทำอย่างอื่นได้ สาม นำความรู้ที่เราได้รับไปประยุกต์ใช้ในชีวิตประจำวันครับ
การทดลอง จากการทำโครงงานนี้พบว่า แบตเตอรี่รถยนต์มีประสิทธิภาพสูงกว่าแบตเตอรี่สำรองจากทางไฟใช้เนื่องจากมีประจุไฟฟ้าเยอะกว่า